สวัสดีครับ สำหรับ Unity เบื้องต้นนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการ ทำให้วัตถุชนกัน โดยการใช้คำสั่ง เปลี่ยนแปลงคำสั่งนะครับ แล้วก็ดูว่าวัตถุเวลาเราชนเนี่ยจะมีลักษณะ เป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มาที่หน้าต่างตัวนี้เลยนะที่ดัชนีตัวนี้นะครับ ขวาที่เมาส์นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว สาม ดี Object นะครับ คราวนี้เลือก Cube นะครับ ให้เราลากออกมาก่อนนะครับ ให้อยู่ประมาณ ไม่ต้องไกลนะครับ เดี๋ยวเวลาเวลาชนจะได้เห็นง่ายเห็นง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ตัวนี้นะตัว Scale Tool นะครับ ยืดวัตถุออกมา ก็จะใช้เป็นกำแพงอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้น ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ Add Component นะครับ เลือก Physics นะครับ Physics จากนั้นก็คลิกที่ตัว Rigid Body นะครับ ตัวนี้จะสังเกตว่า Use Gravity นี่ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราเล่นเนี่ยวัตถุก็จะตกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเล่นดู นะครับวัตถุจะร่วงลงจะจะร่วงลงไปนะครับ และ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะในชุดตัวนี้นะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงชุดนี้นะครับก่อนจะเปลี่ยนแปลงเราต้องมาที่ตัวซีนเหมือนเดิมนะก็คลิกที่ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะมาที่ตัวซีนเห็นครับจะขึ้นที่ตัวซีนในนี้ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรง use gravity นี้เอาติ๊กถูกออก เสร็จแล้วเราก็เซฟไว้ครับ ทีนี้ก็เล่นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือวัตถุจะอยู่กับที่แล้วนะครับวัตถุจะอยู่กับที่แล้วอ่ะคราวนี้เรา เราจะนำลูกบอลมาพุ่งชน ผลก็คือ ไร้แรงโน้มถ่วงใช่ไหมก็จะ กระเด็นไปเลยนะครับก็คือจะกระเด็นลอยไปเลยนะครับ ต่อไป เราจะทำให้ผนังเนี่ย เวลาชนแล้วเนี่ยเขาจะอยู่กับที่นะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปที่หน้าซีนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ if kinematic นะครับตัวนี้นะครับให้เราติ๊กถูก เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ เวลาทำเราต้องเซฟทุกครั้งนะครับ จากนั้นให้เรากดเล่นดูนะครับ อ่านะครับเราก็ทำการชนเลย จะเห็นว่าวัตถุโดนชนก็ไม่ลอยไปไหนนะครับ ก็จะอยู่อยู่กับที่นะครับเดี๋ยวจะชนให้ให้ดูอีกมุมหนึ่งครับชนเข้าไปก็จะอยู่กับที่นะครับ มันไม่กระเด็นนะครับ วิธีการทำการชนของวัตถุเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับ Unity เบื้องต้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ